รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับรายการเกษตรไทยไอดอล เกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้นะครับเป็นอดีตข้าราชการที่ Early Retire ออกมาทำการเกษตรครับเธอใช้พื้นที่เพียงไม่กี่ตารางเมตรหน้าบ้านเพาะเลี้ยงกุ้งก้ามแดงหรือกุ้งเครฟิชหรือล็อบสเตอร์น้ำจืดอย่างเป็นระบบและครบวงจรครับเป็นอาชีพที่สร้างรายได้อย่างดีในวัยเกษียณ
ตั้งแต่พี่ early ออกมานี่นะคะ พี่ก็มาอยู่ในห้องที่คอนโดนะคะ ตื่นขึ้นมาเช้า วันวันหนึ่งไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมเราไม่ไปหาอย่างอื่นทำดูในโลกออนไลน์ก่อน แล้วก็ชอบเกษตร ก็เลยมาลองดูว่าเอ๊ะเกษตรนี่มันคือตัวเราหรือเปล่า ค้นหาสืบหาข้อมูล จนมาเจอกุ้งตัวนี้ล่ะค่ะ ลองหาซื้อทานดูก่อน ปรากฏว่าอร่อยมาก หาข้อมูลเลี้ยง จนมาเป็นถึงทุกวันนี้ว่าเลี้ยงกุ้งได้ประสบความสำเร็จนะคะ
พื้นที่หน้าบ้านเพียงแค่ 18 ตารางเมตร พี่ก้อยเกษตรไทยไอดอลของเราเนรมิตเป็นพื้นที่เลี้ยงกุ้งก้ามแดง แต่ก่อนอื่นขอคุยกับพี่ก้อยสักหน่อยละกันนะครับ พี่ก้อยครับตอนนี้พูดถึงการเลี้ยงกุ้งล็อบสเตอร์น้ำจืดกุ้งก้ามแดงกุ้งเครฟิชซึ่งคือกุ้งตัวเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เข้าปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
ก็จะย่าง2 ปีแล้วค่ะ
เรียกได้ว่าพี่ครบวงจรสำหรับการเลี้ยงกุ้งชนิดนี้เลยไหมฮะ
ถ้าคิดในมุมของผู้เลี้ยงใหม่ เลี้ยงจนเพาะได้
ฮะ
ออกลูกได้
ฮะ
ก็เกือบจะครบวงจร ถ้าจะครบวงจรจริงๆต้องเลี้ยงโตเพื่อชั่งกิโลขายได้อีกหนึ่ง
ฮะ
step
นักเลี้ยงกุ้งมือใหม่แต่ฝีมือไม่ธรรมดาวันนี้เปิดฟาร์มสวนสุขให้เราได้มาเรียนรู้วิชากุ้งก้ามแดงก็ขอเริ่มจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนละกัน บ่อนี้ครับพี่ก้อยเรียกได้ว่าเป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ใช่ค่ะ
แล้วเราดูกันยังไงครับไหนพ่อพันธุ์ที่ดีแม่พันธุ์ที่ดีดูยังไงฮะ
อย่างเช่นตัวนี้นะคะ พ่อพันธุ์ที่ดี สังเกตว่าตรงก้ามเขาเนี่ยมีสีแดงขึ้นมาไหม
ด้านนอกนี้
ด้านใช่ค่ะ
นี่ตัวผู้
ใช่ค่ะ คืออย่างเงี้ยพอเกิดขึ้นสีแดงเนี่ยพร้อมละ
พร้อมนี่คือ
พร้อมผสมพันธุ์ค่ะ และระหว่างง่ามของก้ามตรงนี้นะคะ
นี้
จะเป็นสีขาวค่ะ
ขออนุญาตเอาขึ้นมาดูได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
โอ้โห
เห็นไหมเขาสมบูรณ์เขาแข็งแรงเขาจะดีดตัว
เฮ้ ยแข็งแรงมาก เอ้ยนั่นเสร็จนะแข็งแรงเป็นไงโอ้ยเฮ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 ้ยหนีบเลือดไหม
เลือดเลยค่ะ
เลือดเลยเหรอ
ค่ะ
กุ้งหรือผม
<laughs> คุณนี่คะ
อ๋อดุ
เข้าด้านหลังค่ะ
<laughs> เอาละ นายเสร็จแล้วละกล้ามแดง
ใช่ค่ะ
ระหว่างกล้ามตรงนี้เป็นจุดขาวๆ
ถูกต้องค่ะ
แสดงว่าพร้อมมาก
พร้อมแล้วค่ะลองพลิกตัวดูสิคะ
ๆพลิกตัวดู
ระหว่างขาคู่สุดท้ายเนี่ยค่ะ
ฮะ
จะมีแหลมๆขึ้นมาแสดงเพศว่าเป็นเพศผู้
แล้วกุ้งแม่พันธุ์เขาดูกันยังไงล่ะครับพี่ก้อย นี่คือแม่พันธุ์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตเข้าด้านหลังเฮ้ยโอ้โห ดู เจ็บปะ
เจ็บไหมเจ็บไหม
<laughs> เจ็บว่ะ พี่ดูไงฮะ
แม่พันธุ์ที่ดีก็ดูข้างๆนี่นะคะจะออกสีแดงหรือม่วงหรือชมพูพลิกหงายมา
พลิกนะฮะ
ค่ะ
อันนี้กุ้งหรือพริกฮะตกลง
กุ้งค่ะ
กุ้งนะฮะแต่ให้พลิกตัวครับผม
ค่ะเนี่ยจะมีชมพู
ซึ่งถ้าเขาพร้อมผสมพันธุ์มากๆเนี่ยสีที่ว่าเนี่ยจะเข้มมากๆ
ถูกต้องค่ะขา1 2 3ขาอันที่3เนี่ยจะมีเหมือนวงกลมแปะอยู่
แล้วตรงกล้ามนี้เขาจะมีอะไรให้สังเกตไหมฮะ
ไม่มีค่ะเพราะว่าตัวเมียจะไม่มีกล้ามสีแดง จะลักษณะเด่นเป็นตัวผู้
กุ้งก้ามแดงจะเริ่มเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เมื่อมีอายุประมาณ 3-4 เดือนหรือมีความยาวประมาณ 3 นิ้วขึ้นไปล่ะครับพี่ก้อยจะจับคู่พ่อพันธุ์1ตัวต่อแม่พันธุ์ 3-5 ตัวล่ะครับ จากนั้นแม่กุ้งก็จะตั้งท้อง พี่ก้อยครับตอนนี้ที่เรามาอยู่ตรงบ่อตรงนี้เนี่ยเห็นตะกร้าเล็กๆวางไว้5ใบตรงนี้อะไรยังไงพี่
ค่ะ ตะกร้าในนี้จะเป็นตะกร้าแม่ไข่ทั้งหมด
ครับ
หมายถึงว่าพวกแม่พันธุ์เนี่ยได้ผสมพันธุ์กับพ่อพันธุ์แล้ว
ครับ
เขาก็จะม้วนหางวิธีสังเกตนะคะแล้วเราก็จะนำตะกร้าไปใส่
อืม อืม
เพราะว่าแม่พันธุ์เหล่านี้ถ้ามีใครไปรบกวนเนี่ยเขาจะสลัดไข่ทิ้ง
ซึ่งถ้าเขาสลัดไข่เนี่ยนั่นหมายความว่าเสียเลย
เสียเลยค่ะ
ชุดนั้นเนี่ยที่โหประคบประหงมกันมานี่ไปเลย
ไปเลยค่ะ
ไม่ได้อะไรเสร็จเลย
ค่ะพอไข่หลุดจากตัวก็คือไข่ฝ่อตายหมด
นี่นะครับเราก็จะตักเลยนะครับพี่
ค่ะตักเบาๆนะคะเพราะว่าขี้ตกใจค่ะคนท้อง กุ้งท้องจะขี้ตกใจ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมตักไปเลยนะครับพี่
ค่ะ
วางมาแล้วนะครับเตรียมบ่อฟักลูกกุ้งโดยใช้น้ำเดิมจากบ่อแม่ที่
มาใส่
ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเวลาของความบอบบาง
ตั้งท้องเพื่อกันลูกกุ้งช็อกน้ำล่ะครับ สเต็ปเดิมเลยครับค่อยๆยกเดี๋ยวเขาตกใจลูกเขาจะร่วง มาที่เดิมวางอย่างทนุถนอมนี่เขาออกมาแล้วครับ โอ้โห ตัดนะครับผมกลัวว่าเขาจะดีดแล้วจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้น มาแล้ว
ยกขึ้นยกขึ้นแล้วก็จับค่ะโอเคหงายได้เลย
โอ้โห
มีลูกกระตาแล
สุดยอด
้ว เอานิ้วก้อยเกี่ยวอย่าให้หางดีด น่ะลูกกุ้งเห็นไหมคะถูกต้องลองดูนะคะ
ถูกไหมฮะ
มันจะมีลูกกระตาแล้วค่ะ
ลูกกุ้งตาดำๆเต็มท้องเลยล่ะครับ มีประมาณ
คว่ำแล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็แกว่งไปมาซ้าย
300 กว่าตัวเลยทีเดียว และจะเพิ่มขึ้นอีกในรอบท้องชุด
เห็นไหมคะ
ตอนนี้บอกจริงๆว่าผมเหมือนคุณหมอทำคลอดเลยครับ
ต่อๆไปจนถึงประมาณ 500 ตัวก็มีนะครับ
เขาไม่เป็นอันตรายเลยใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นค่ะเขย่าเลยค่ะ ช่วยทำคลอดให้เขาที
โอเคตัวเองเขาช่วยตัวเองนะตัวเองใจเย็นนะอย่าเพิ่งขึ้นนะทางแล้วล่ะโอ้โห คือผมรู้สึกว่าเขาสบายนะเขาไม่ดิ้นแล้วอะ
สปาให้เขาใช่ไหมคะเนี่ย
ถูกต้องฮะ
เอ๊ะเขาจะเวียนหัวไหมคะเนี่ย
กลัวว่าเขาจะเวียนเหมือนกันนะพี่นะ
<laughs>
เห็นไม่ได้ทีพี่ก้อยจึงจะสาธิตวิธีที่ถูกต้องให้ดูกันล่ะครับ
นี่เขย่าอย่างนี้เลยเหรอ นี่อย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเนี่ย
นี่เขย่าอย่างนี้เลยเหรอ
ออกหมดแล้วเห็นไหมคะ
จากนั้นก็นำแม่กุ้งไปแยกถังพักเดียวเพื่อพักฟื้นและขุนบำรุงอาหารกันต่อไปล่ะครับ
แม่กุ้งลงไปอยู่ในบ้านหลังใหม่แล้วเรียบร้อยเมื่อกี้สิ่งที่พี่ก้อยบอกว่าห้ามลืมคืออะไรนะฮะ
เกลือค่ะ
เกลือ
ค่ะ
เพื่อทำให้รสชาติเนื้อดีขึ้น
ไม่ใช่ค่ะ คือ
เกลือนี่มันมีประโยชน์ยังไงพี่
สรรพคุณเขาก็คือ 1 ฆ่าเชื้อโรค
ฮะ
2 คลายความเครียดให้กับกุ้ง
เดี๋ยว พี่พูดเป็นสปาเลยนะเหมือนเกลือสปาเลยใส่แล้วพูดคลายเครียดเลยขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ค่ะ ค่ะ ขนาดนั้นเลยค่ะ ถ้าเราอยู่กับความเครียดมันต้องละลาย
ใช้เกลือประมาณ 2 ช้อนโต๊ะใส่ฆ่าเชื้อในน้ำ
ค่ะ
และเมื่อแม่กุ้งลอกคราบนับไปอีก 20 วันก็สามารถจับคู่ผสมพันธุ์กันต่อได้เลยนะครับ ส่วนลูกกุ้งที่เพิ่งลืมตามาดูโลกก็จะมีถุงไข่เป็นอาหารพี่ก้อยจะเริ่มให้อาหารผงเมื่อผ่านไป 15 วันโดยผสมน้ำให้ตามความเหมาะสมเพื่อป้องกันน้ำเน่าเสียช่วงนี้ลูกกุ้งจะลอกคราบทุกสัปดาห์เลยล่ะครับและพอลูกกุ้งเริ่มโตขึ้นก็จะเปลี่ยนเป็นอาหารเม็ดขนาดกลาง คัดไซส์ลูกกุ้งเพื่อการจัดการที่ง่ายขึ้นพอลูกกุ้งมีขนาด 1 นิ้วก็เริ่มมีลูกค้ามาถามหาแล้วล่ะครับ แต่ถ้าจำหน่ายไม่หมดพี่ก้อยก็จะเลี้ยงต่อซึ่งพอลูกกุ้งมีขนาดประมาณ 2 นิ้วถือว่าเป็นระยะที่ต้องเฝ้าระวังกันให้ดีจะเพราะอะไรพี่ก้อยเขาพร้อมจะบอกอยู่แล้ว
และระยะนี้เห็นบอกน่ากลัวน่ากลัวยังไงฮะ
2 นิ้วเนี่ย
อืม
ถ้าตัวไหนจะลอกคราบหมายถึงช่วงเขาอ่อนแอ
ฮะ
ถ้าเกิดเรามองไม่เห็นเขาไม่ได้มาสังเกตเขา
ฮะ
1 เพื่อนกับเพื่อนสามารถกินกันได้
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้เลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาอ่อนแอ พอลอกคราบแล้วตัวเขาจะนิ่ม
อ๋ออันนี้คือซากเขา
ใช่ค่ะ พอเขาตายไปแล้วเนี่ยจะเหลือเม็ดขาวๆ เขาเรียกเม็ดแคลเซียมเนี่ยให้เราดูไว้ต่างหน้า
นี่ แข็งมากคือเป็นเม็ดที่อยู่กับหัวกุ้ง
ค่ะ
และพอเลี้ยงได้อายุประมาณ 3 เดือนก็จะเริ่มเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เป็นวงจรอย่างนี้ล่ะครับ ส่วนเรื่องระบบการให้ออกซิเจนที่มีหลากหลายจุดอย่างนี้ พี่ก้อยใช้เครื่องปั๊มออกซิเจนแบบมีไฟสำรอง โดยจะอัดเข้าท่ออากาศขนาดใหญ่ที่พี่ก้อยคิดขึ้นมาเอง เพื่อส่งต่อไปยังหัวออกซิเจนต่างๆแม่เข้าท่าดีนะครับพี่ก้อย ที่ฟาร์มสวนสุขจะเปลี่ยนน้ำทุกสัปดาห์ เพื่อสุขอนามัยของกุ้งให้การลอกคราบง่ายขึ้น โดยเหลือน้ำเก่าไว้ 20% ใช้น้ำประปา พี่ก้อยบอกว่ากุ้งก้ามแดงเขาชอบคลอรีนครับ แต่ไม่ชอบสารเคมีชนิดอื่น และให้อาหารวันละ 1-2 ครั้งตามสภาพการกินของกุ้งล่ะครับ ฟาร์มกุ้งก้ามแดงเล็กๆหน้าบ้านทำเหมือนขำๆแต่การตลาดพี่เขาจะขำออกไหม ไปคุยกันเลยครับ
ตลาดเป็นใครใครสนใจใครมาซื้อ walk in หรือเอาไปขายถามทีเดียวจบตอบมาเลยครับผม
step แรกคือเราต้องคิดก่อนว่าเพาะได้ก็ขายได้
อืม
แต่การขายเนี่ยขายคนใกล้ตัวก่อนสนใจ
คือขายสามีก่อน
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
รอบบ้านสนใจอย่างเช่นเขาผ่านมาผ่านไปเขาขายของที่ดีให้เขา
อ๋อครับผม ฮะ ครับ
กุ้งแข็งแรงไม่เป็นโรคพอขายได้เสร็จปากต่อปากเขาวิ่งมาเองเลยมาจองเป็นกระบะกระบะเลยค่ะ
ครับ ฮะ ลูกกุ้งไซส์ไหนฮะที่เขามาเอา
ส่วนใหญ่เราอยากจะขายไซส์1นิ้วขึ้นไป เพราะว่าเขาไปดูแลแล้วเนี่ยโอกาสรอดเนี่ย
อืม
80-90%
ครับ
ถ้าเป็นซื้อในราคาขายปลีกนะคะ
ฮะ
ก็สนนราคาตั้ง 12-15 บาท
ต่อตัว
ต่อตัวค่ะ
ซึ่งส่วนมากมานี่สั่งทีกี่ตัวฮะ
ตั้งแต่ 10 ตัว ยัน 50 ตัว ยัน 100 ตัว
แล้วมีไซส์ไหนฮะที่ขาย
ก็จะมีไซส์พ่อแม่พันธุ์ก็มี 3 นิ้ว up ถึง 6 นิ้ว บางทีแม่ไข่เนี่ยมาขอซื้อเลยค่ะ
เอาละที่มีอุ้มท้องอะออกลูกแน่ๆเลย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวถ้าตัว3นิ้วปกติขายเท่าไหร่ฮะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย
ในปัจจุบันนี้เราก็อาจจะราคาไม่แพงเท่าไหร่ ประมาณก็ 300-500 ประมาณนี้ก็ดูว่า
ประมาณนี้ อันนั้นไม่มีไข่
ไม่มีไข่ ถ้ามีไข่ก็อาจจะ 700-600 อย่างไซส์ 3 นิ้ว 5 นิ้วเนี่ยลูกก็ออกจะประมาณ
ฮะ
200-300 ตัว
ครับ
แต่ 6 นิ้ว up เนี่ยก็ 300-500 ตัว ส่วนใหญ่ไม่เคยไปเสนอขายที่ไหนเลยค่ะ
อยู่ตรงโซนชั้น18ตารางเมตรเนี่ยเดี๋ยวมีคนมาซื้อเอง
ค่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะ
คนส่วนมากซื้อไปเพราะความสวยงามหรืออยากจะขุนให้โตแล้วบริโภคฮะ
บางคนก็ขุนเพื่อความสวยงาม บางคนก็เพื่อบริโภค
อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วตามท้องตลาดเนี่ย ผู้บริโภคเนี่ยยังไม่เคยเห็นเลยนะคะ กุ้งชนิดนี้ไปวางตลาด
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยยังต้องการคนที่
คนที่ผลิต
มาช่วยผลิตอีกเยอะค่ะ
อ๋อ ตอนนั้นต้องกี่ตัวโลฮะถึงขายได้
ก็อย่างเช่น 6 นิ้วเนี่ย 10-15 ตัวโล
ฮะ ฉันพอใจที่ราคากิโลกรัมละ
ถ้าอร่อย
ครับ
ฉันตั้งใจขาย 3,000 คนก็ต้องซื้อ ค่ะ
อันนี้ตั้งเอาเล่นๆหรือเปล่าคิดว่าเขาจะซื้อหรือเปล่าหรือมันมีคนซื้อจริงๆฮะ
มีคนซื้อจริงๆค่ะ ตัวหนึ่งเนี่ย 15 ตัวโล เขาไปขายในโรงแรม
อ่า
800 คุณคิดดิ 15 ตัวโลเท่าไหร่ 800 เนี่ยเขาขายปรุงอาหาร แต่เราเนี่ยขาย 15 ตัวโล 3,000 ตกตัวละเท่าไหร่ มันมองเห็นเด่นชัดค่ะ
การเป็นคนไม่หยุดนิ่ง กล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ตั้งใจ ไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างไร้ค่า สมกับคำว่าเกษตรไม่ดับถ้ากลับหัวคิด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภูมิใจอย่างยิ่งครับ ที่จะบอกว่า
รับไปเลยครับพี่ป้ายเกษตรไทยไอดอลครับ
พี่ก้อยณปภัสรุ่งพัฒนะ คือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ล่ะครับ